อันนั้นชงเอาปุริมันนั่นชง
ปุริมันจ้าเนี่ยบ่ปู่ ปุริมันจ้าเนี่ยบ่ส่ง
นั่นละปุริมันจาติสังละสาทตาระโถปัสสาสติมันกับ ผู้ใหญ่มันขั้นทับนั่น
โอ้คันทับ
นี่นี่มันอยู่แจนี่
อ๋อ
กุพันอยู่แจนี่นี่
พันคันทับ
หน้าขนั่งอยู่แจนี่นี่
ครับ
ยักษ์อยู่แจนี่
อ๋อ
กุเวโรปัสสาสติยักษ์ขนั่งอธิปตินี่มันอยู่ไหน้
โอ
บอกเขาแล้วไปส่ง
สี่ทิศนี่เนาะครับ
บัดที่เอาไปส่ง คันธภูวาคันธปิวาคันธโปโตโกวาคันธโปติกาวาคันธมหามัญจุวาคันธมหามัญจีวาคันธปริสัทธุวาคันธปริสัทธุวาให้ชูเอาข้อเกณฑ์นี่นายนี่ส่งไปเด้อไผบอกมึงเอาเข้ามา อย่าไปนั่งในเนื้อเสือนี่ขี้เขาอยู่ในบ้านในเมืองหนีไปอยู่ เอาส่งไปอยู่ผู้หลวงจนมันเฒ่าไปอยู่ผู้เก่าจนมันตายไม่ได้กินมันกินลูกสาวตายไพ่มันกินลูกไข่ตายหาอยู่คนเด้อ เขากินมันอยู่ภาคหน้าปลากินมันอยู่ภาคน้ำ ทางเส้นนี้กูไม่ให้ลงปองเส้นนี้กูไม่ให้เที่ยวมึงอย่าเที่ยว พุทธอัตตังธรรมะอัตตังสังฆะอัตตังอรหังอติเนี่ยอัตทางมัน
อ๋อ
เออส่ง บานี้กุมพันนะก็อีก กุพัทธภวะกุพัทธพิวะกุพัทโปตโกวะกุพัทธโปติกาวะกุพัทธมหามโจวะกุพัทธมหามจีวะ ข้าจะเอาโมเมโอกเสเจใช่เออยักกุมพันนี่เอาไปส่งเด้อขอเข็นให้นายที่บ้านอยู่บ้านอยู่เมืองอยู่ บ้านช่องปอไข่บ่หามัน เรามาค่อยคงกันนี่อ่า ให้มันไปอยู่ผู้หลวงจนมันเฒ่าไปอยู่ผู้เก่าจนมันตายพุ่น เอาอันทางมัน พุทธอันตังสมะอันตังสังฆะอันตังอรหังอตินะ จนฮอดพุ่นแล้วนาขนั่งพุ่นแล้ว
อืมทางขนัง
ซุ่มซียักษ์มัน
อืมสี่ยักษ์นี่เนาะ
อ่า เขาว่าหน้าขนั่งอธิปติมาบ่เอา
อืม
หน้าคันธภวะหน้าคันธพิวะหน้าคันธโปตโกวะหน้าคันธโปติกาวะหน้า หน้าคันธมหามโจวะหน้าคันธมหามจีวะข้าจะเอามหิโกเสเจตหิ ให้มันเอาหนีไปส่งเด้อขอเขียนให้ได้มาอยู่บ้านอยู่เมือง อ่า บ้านนี้ก็ยักษ์ตัวนั้นยักษ์ตัวอยู่ทางที่ใจนะ
เออ
เป็นลูกน้องหน้าหน้าขนั่งเลย
หน้าขนังบ่
เออผู้นั้นผู้นั้นเป็นลูกน้องผู้นี้
ยักษ์ ยักษ์ขนังนั่นบ่
เออ ยักษ์โปตโกวา ยักษ์
อืม
กุมพันว่า ยักษ์กุมพันเดวายักษ์กุมพันโดวานะ
อ๋อ
ยักษ์กุมพันมหา อ่า ยักษ์กุมพันโดวายักษ์กุมพันเดวา ยักษ์มหา โปตโกวายักษ์มหาโปติกาวายักษ์มหา ปฏิสัทโชวายักษ์มหาปฏิสัทธิวาคาถาอุมหิกเสเจนะเนี่ยมึงเอาไปส่ง ให้บอกมึงเข้ามา มันเข้ามามันก็เข้ามาหายักษ์นะยักษ์นั่นพามา
โอ้ยักษ์พามา
เออ
อ๋อ
มันมาเฮ็ด ใช้บ้านใช้เมืองมันผมมาขอกิน
โอ้ครับ
เออนั่นล่ะ ลังเทื่อมันก็เป็นข้าวแดงลังเทื่อก็ เห็นงูลังเทือกสีขาวสีใส่เขาเขาก็หมอ้นี่แหละทรงห้องสวดอัน
โอ
สวดอุบาทนะนะ
อุบาทเนาะ
สวดอุบาททั้งหมดสวดสามคืน
อืม
แล้วก็มาทรงแต่งแต่งกันสิเลย แต่งกระทงเก่าลักเออเก่าห้องเก่าลักเก่าบักเก่าจอก
จอบจอบ
นี่ขายิ่งเออมีขวยยิ่งขาไส้ไอ้ สร้างมา ใส่กระทงอ่ะ
โอ้มีสร้างม่านเนาะอีกบ่
เออเออ เอาละส่งให้มัน
อืมเทส่งเทเสื้อให้อยู่บ่
เออแต่พอแต่แม่เขาได้แต่โบราณเพิ่นพระเหตุนะ
อืม ส่งเสื้อใส่ให้นำอยู่บ่ขายิงขาซ้ายนั่น
นั่นแหละ เออเขาก็เอาผ้าแพรกอันเขาตัดแล้วมานุ่งให้มันมาเอให้มัน
เพ่เพ่เขาตัดใส่ให้ให้เออโอ้
เออนี่มึงเอาไปลูกมึง เออ เอาจังสันเลย
อืม
เพิ่นพระเหตุ
ครับครับ
นี่หลวงพ่อ เน่าว่าอันนี้พระเหตุ
โอ้ หลวงพ่อนำว่าพาเฮ็ด
บ่แม่นหลวงพ่อวิเชียรเลย
แน่
หลวงพ่อดีตะกี้นะผู้เฒ่าตะกี้
หลวงปู่ดี
เออผู้มาตั้งนะ น้องเผือกับ
ผู้แสง
หลวงพ่ออีหยัง
ผู้ผู้แสงบ่ครับ
ผู้เก่งๆอันผู้แสงนั่น
ผู้แสง
นั่นแหละผู้นึง
เออ
บ้านบากกับผู้สอน
ผู้สอน
บุงเขียวกันเนี้ยพอทัดดอน
พระท่านดอน
เออ นี่แหละพวกพระเหตุตะกี้
โอ้
เพิ่นพระสวด
พระท่านสว่างนี่จักอยู่บ่มันนาวานั่น นาวาน้อยนั่น
นว่าน้อยบ่
ครับ
อาจารย์สว่างนั่น
เออ
หูจักบ่หูจักกันจนได้เอายาไปใส่ให้ นมให้หลานเพิ่นไว้
โอ้
หลานเพิ่นเป็นผีใส่นมนี่
เพิ่นเพิ่นก่อนบ่ฮื้นล้นปู่
บ่แล้ว น้ำหลังอยู่
น้ำหลังเนาะอ๋อ
อาจารย์สว่างไปเลยดิ
ครับไปแล้ว เพื่อเสียข้อดีได้เพิ่นก็ดี
เออเสียข้อดีอยู่ อันผู้เสียข้อดีๆนี่ ตะกี้ถ้าแม่น อาจารย์อยู่บ้านปงค้อม ไปอยู่บ้านปงค้อมเป็นยังก็มีแต่เพิ่นไปเสียข้อเอาเป็นยังก็มีแต่เพิ่นไปเสียข้อเอาห่วยแต่เฮาเราบ่ได้กินหยังในแนวนี่
ห่วย
เออ
ไผอันผู้สวยนำบ่
บ่ ผู้ครอง
ผู้คอง
เออ
อืม
อาจารย์ช่วยนั่น เฮ็ดจังได๋ล่ะวะไว้บ่ยาก
เออ
พอดีหมอนั่นเขามาที่ละบัดนี้พอออก พอออก มันสิตกอยู่บ่อัน ผู้ครองมาเสียข้อน่ะ เอาธรณีสารจืด
เออ
อันนั้นกูก็สิจืดอันนี้กูก็สิจืดมันบ่ได้ไรจ้ะว่าบ่คืออัน พวกพระไรจ้ะว่าเออ
อ๋อโยมเฮ็ดบ่ตัวนั้น
เออบ่แล้วพระไร
พระพระเฮ็ดบ่
เนี่ยพ่อน่ะไปเฮ็ดคืออาจารย์สว่างนั่น
โอ้โอ้ ครับครับ
อืม
เท่านี้จืดนำบ่
เออ อาจารย์สว่างได้ก็ได้ลูกคนนึงแต่ว่าไม่ขาวนั่น
ห้วย
ไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตขวบไปบิณฑบาตพังพุ่นเลยบ่ได้บินอยู่นะว่าเลย
โอ้
เออลงมากับผู้นี้ก็ทาเล่นนี่ชาอาจารย์จักรจังสันเขาว่าซั่น
โอ้
บ่แต่ว่า
คักเนาะ
ครับเออเอา
เพิ่นขี่เรือไปบ่เรือว่าย่างไป
เพิ่นขี้เหือ
บ่
ย่างมันย่างบ่ได้ดอกจะไปเว้าเคยบ่เห็นว่าซั่นเขาข่าวว่า อาจารย์อีหยังอยู่บ้านมุของนั่นมา ไปเวียงจันทน์นี่ ไต่ลังน้ำไปโลดใจแล้วเหือ กระโตอาจารย์
ผู้ ผู้หอมบ่
เออผู้หอมนั่นสิห้อย
โอ้บุงขี้เหล็ก
เออต่างให้มันลงกับมันบ่ลงหรอก
บ่ เพิ่นเพิ่นไปบ่ได้เด้อขี่ขี่ไปทางย่านบ่ได้เนาะ
เออ
ขี่เรือไปได้บ่
อาจารย์สว่างมันดังย้อนไผ ดังย้อนของเจ้าโอวาทอยู่ในเวียงจันทน์
อ๋อ
เพิ่นน่ะไปเป็นลูกน้องเขาเป็นลูกวัดเขา อยู่อุปถัมภ์จนว่าอาจารย์ตาย
ครับ
แล้วได้เอาของอาจารย์มาแล้วว่าของเจ้าของ
โอ
เออ้ คือกันกับมันอย่างกับผู้ลือผู้ลือนะ อยู่วัด นั่นนะ มันรามนะ ของยาพ่อชีจันทร์พุ่นบ้านบากลืมพุ่น
โอ้
เออยาพ่อชีจันทร์ตายแล้วเพิ่นเอาบัดนี้อันเพิ่นผู้อัน ลือนั่นก็ได้ ว่าแม่นของเพิ่นบาทนี่ ดังขึ้นบักชาติใหญ่นั่นก็ได้
โอ้
ว่าว่า มันคือเป็นอย่างนี้เนาะว่าคน
โอ้
คันว่าบ่ตัวคนแห่งเก่ง
เออเนาะแฮ่งเก่งขึ้นหน้าเนาะ
เออ
อืม
เดี๋ยวว่า โยมนั่น อันนั้นน่ะดอกมันหังรู้จักเบิดอันโยมนั่นน่ะ
ครับ
เออ
เออ
เป็นผู้สอนท่านเสริมอยู่โยม
เนาะน่านน่านน่านมันเก่งเก่งกว่าผู้อื่นแน่เนาะ
ว่าไม่ลื่น
เออ <laughs> บ่ให้เลื่อนผู้อื่นเนาะโยมนี่เนาะ
ไม่ลื่นนะโยมนี่ไหน
เออ เออ
มันเห็นมันเห็นเป็นอันนั้นดอกมันเห็นคือพิบาลเนี่ยนะ
โอ
อื้ม
โอ้ย
ซ้ำหนึ่งนี่โอ้ย โยมเข้าไปหามึงแน่ยังไงก็บอกเจ้ารู้แล้ว
โอ้
ลอยๆไปหลุด
โอ้ ห่วยห่วยมันสำคัญอยู่กับปากนี่เนาะ
สำคัญอยู่กับปากอยู่กับ
กับปากกับใจ
มันเป็นสิ่งเลย ความดีอยู่ในหัว ความชั่วอยู่ในใจ ตัวตัวความดีนี่มันมันมี สติปัญญาได้ตัวนี้ หมอนี่กับหมอนี่เนี่ยหมอแม่นี่ มันชั่วได้พวกนี้ เขาคนนี่เก่งหลายแต่เยอะ